สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายในนัดที่ สอง ประจำเช้าวันพุธที่ สิบสี่ เมษายนกันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์แมงก็แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของอิลิกแม็กซิมชูโปโมติงครับในนาทีที่ สี่สิบ ฮะ แต่ว่าก็ไม่เพียงพอนะครับผมทำให้จบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยทั้งสองทีมเสมอกัน สามสาม ครับ แต่ว่าเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่เข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือนนั่นเองส่วนอีกคู่หนึ่งเชลซีก็แพ้ให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่ทีมเยือนมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากเมดี้เทเลมี่นาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ครับ แต่ว่าสกอร์รวม สอง นัดเนี่ยเป็นเชลซีที่เข้ารอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง นั่นเอง และโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ครับยังมีอีก สอง คู่นั่นก็คือดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ฮะสกอร์รวมตอนนี้ดอร์ทมุนด์ตามหลังแมนซิตี้อยู่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง แล้วก็อีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดครับสกอร์รวมตอนนี้ลิเวอร์พูลตามหลังเรอัลมาดริดอยู่ หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะฮะโดยที่คู่ของลิเวอร์พูลกับมาดริดเนี่ยถ่ายทอดสดผ่าน ยูฟ่า ดอท ที วี ด้วย ซึ่งโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศทวนกันอีกทีนึงนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงจะเข้าไปรอเจอผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้หรือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งเชลซีก็จะรอเจอผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดหรือลิเวอร์พูลนั่นเอง